สวัสดีครับอยู่ผมออมสินออนทัวร์ครับ แปลงสุดท้ายเลยพี่น้องเด้อนี่เกี่ยวมาหลายแปลงแล้วเนี่ยสองสาม สองสามบิ้งบิ้งน้อยๆบิ้งไม่ใหญ่หรอกอันนี้บิ้งสุดท้ายแล้ว สังคมรถเก่าเนาะพี่น้องนะ รถใหม่ๆวิ่งตามไม่ทันหรอก รถใหม่ๆคนขับเก่าๆ ไปถ่ายกับเขาไม่ได้หรอกเพราะว่าเขาวิ่งเร็ววิ่งตามไม่ทันต้องถ่ายรถเก่าไปเนิบๆให้เป็นกำลังใจรถเก่า ขวัญใจรถเก่าเนาะ รถแมคโครก็ถ่ายแต่คันเก่าๆเนาะคันใหม่ๆเอาไว้ที่หลัง ต้องถ่ายคันเก่าๆไปถ่ายคุณปู่ แกเกี่ยวดีเลยพี่น้องแกใจเย็น ไปเรื่อยๆ รถเก่าไปทำมันแรงมันก็ขาดครึ่งตัวเนาะ มันมีน้ำอยู่นะพี่น้อง น้ำจะไม่หมด แต่ไม่รู้มีปลาข้อนไหม พวกคุณรู้จักปลาข้อนกันไหม ปลาข้อนก็คือปลาที่มันน้ำมันแห้งจากมนหมดไงมัน ไม่ลงบวกลงหนอง มันเลยเป็นปลาข้อน บ้านภาษาอีสานเขาเอิ้นปลาขอน ภาษาไทยภาษาไทยเขาก็บ่เอิ้นก็ปลาขอนเพราะว่าคนไทยเขาบ่มีไหหน้าเพราะสิได้ น้ำขอนเพราะสิไปหาปลาขอนเนาะ คนกรุงเทพเขามีแต่น้ำท่วมเนาะไม่มีไม่มีปลาข้อนไม่มีน้ำขอนคือบ้านเฮาหรอก บ้านเราไม่มีแต่ปลาข้อนนะพี่น้องเด้อมีมีคนข้อนก็มีเด้อ คนข้อนตรงไหนจะข้อนอยู่หน้าหาน ไปเรื่อยๆลูกพี่ไปเรื่อยๆรถเรามันเก่าเราทำแรงไม่ได้ ผมมีร่มเลยพี่น้องถ้าไม่มีร่มตายเลยแดด เดินไปเดินมาได้ห้ากิโลพี่น้องเลย มันดังอยู่ตรงคอตรงปากมันเลยพี่น้องไม่รู้ดังอะไร หรือมันจะขาดครึ่งก็ไม่รู้ นี่เหรอเขาเรียกว่าปากดังปากดัง ปากมันดังเขาจะว่าดี ให้ค่อยดังคือปากรถเกี่ยวใช่ไหมเนาะ ดังแห้งก็หนีไปเลย อันนี้อันนี้ข้าวมะลิ ข้าวกอขอยังไม่เกี่ยวเลยพี่น้องข้าวกอขอเกี่ยวเดี๋ยวรถใหญ่เขาก็ลงมา ถ้าเป็นรถใหญ่เข้ามาแล้วเขาเสร็จไปแล้วป่านนี้ นี่รถเราเก่าแล้วก็ทำไปเรื่อยๆ ได้วันละเท่าไหร่ก็เอาตัวรถไม่มีงวดเนาะ แต่ว่าค่าซ่อมไรก็ค่างวดเด้อพี่น้อง รถเก่า รถไถขาโหดมากแล้ว นี่แกหาอะไร ไม่เดินตามไปเลยเด้อพี่น้องค่อยเมื่อยแล้ว ค่อยเดินหลายรอบแล้วค่อยเมื่อยแล้วไป หน้าแกตีทางดำเลยเด้อพี่น้องเด้อ สงสัยจะได้ราคาดีอยู่ถ้าขาย <laughs> อยู่ดีๆจะมาหาขายนาให้เจ้าซะแล้ว กูให้ถ่ายก็บุญหัวมึงละเด้อจะว่าเด้อ มึงจะมาขายนากูอีกบ่ดีบ่ได้ขายบอกสู้ฟังซื่อๆพูดให้ฟังเฉยๆพี่น้องไม่ได้ขาย สวัสดีพี่น้องหรือยังไม่รู้ พูดไปพูดมาลืม ถ้ายังไม่สวัสดีก็สวัสดีเด้อพี่น้อง สวัสดีพี่น้องและผู้รับชม เข้ามาแล้วก็กดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะเด้อ ฝากกดติดตามให้ด้วยนะครับ ช่องน้องใหม่ก็พอปันนี้แหละพี่น้อง ทำอะไรก็งื้องักแม้แต่แม้กระทั่งคำพูดยังพูดผิดๆถูกๆเลย มันเว้าไทยมันเว้าไทยไม่แข็งนะพี่น้องนะ ถ้าถ้าจะเว้าไทยตลอดก็กลัวคนฟังไม่ออกเลยพี่น้องเด้อก็เลยไทยไทยปนลาวไปเลย เขาพาเว้าแบบนี้เนาะ อันเว้ากับเว้านี่เว้าเว้านี่เป็นคนลาวคนคนไทยหัดเว้าลาวเด้อ ถ้าเว้า เว้าเว้าเว้ากับเว้าก็เดียวกันเลยพี่น้อง แต่ว่ามันบนเว้าทั้งป่าอันนั้นเขาเรียกว่าว ถ้าไม่เข้าใจภาษาลาวถามผมได้เด้อ ผมรู้หมดภาษาลาวยกเว้นยกเว้นผักขา <laughs> ผักขา ผักขาภาษาไทยเขาเรียกอะไรตี จากอยู่เห็นว่าผักขาก็ได้ ภาษาผักสะอมเนาะพระยุหงจัก มันก็มาของแกได้เรื่อยๆนะไปได้เรื่อยๆจะรถเก่าก็ไปได้เรื่อยๆเดี๋ยวพี่น้อง มีติดคออยู่ครั้งหนึ่ง แต่ก็ไม่เป็นไรแค่ กระตุกดึงหน้าดึงหลังมันก็ออก มันไม่ติดเยอะ นู้นตรงข้าวล้มๆตรงโน้นนู่น ต้นสำสาเนี่ยตรงข้าวล้มๆเนี่ย มันติดคอ กันเทนาเด้อ ไม่รู้เสียงอะไรเลยพี่น้องดังกัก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 ที่นี่พี่น้องได้ยินบ่ พูดไปพูดมามันติดปากเลยนะครับพี่น้องพี่น้องนี่ใครๆเขาก็พูดกันทั้งนั้นแหละพี่น้อง เนาะ มันไม่เสียหายหรอกคำว่าพี่น้องนี่มันดีจะตายฟังแล้วเพราะดี คำว่าพี่น้องนี่พี่น้องนี่คือทุกคนเลย ไม่ใช่ว่าไม่ใช่ว่า พี่น้องร่วมสายเลือดไม่ใช่พี่น้องคือว่าทุกคนใครก็เป็นพี่เป็นน้องกันได้ คุณเป็นพี่ผมผมผมเรียกคุณน้องหรือคุณเรียกผมพี่ก็ได้ไม่เป็นไรหรือคุณเป็นน้องผมอาจผม เรียกคุณพี่ก็ได้ อยู่กับการที่ว่าเราให้เกียรติซึ่งกัน ซึ่งกันและกันพี่น้องโอ้ยเว้ามากละคน เบื่อภาษาไทยนี่ พอเลยใจสิขาดน้ำเว้าไทย เว้าเราเล่นลิ้นจะดัดลิ้นลิ้นมันลิ้นมันพันแข้วไหมพี่น้องพูดไทยลิ้นมันพันแข้ว มันเป็นเหมือนหายใจไม่อิ่มยังไงไม่รู้พูดไทย คนแถวนี้เขาก็ว่าผมบ้าอยู่ดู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 นี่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  เขาขี่รถผ่านไปผ่านมาเดี๋ยวเขาหาว่าผมบ้าเดี๋ยวไม่ได้บ้าเด้ ถ้าบ้าถ้าบ้าเลย คนที่ทำก่อนบ้ากับผมอีก เขาทำมาเป็นสิบปีแล้วเขาไม่เห็นได้กินยาสีธัญญาไหนเลยนะไม่ได้กินยาอะไรเลยมีแต่เขาได้ตังค์ อายอดเหมือนเขาว่าเลยพี่น้อง คลิปวิดีโอนี่ ยาวแล้วดิพี่น้องนี่ ไม่รู้จะเสร็จหรือเปล่างานนี้นะ